คนฉลาดมักจะมีนิสัยที่แตกต่างจากคนทั่วไป และหลายๆ สิ่งที่พวกเขาทำอาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่นิสัยเหล่านี้ล้วนมีความสำคัญในการพัฒนาตัวเอง และสร้างความสำเร็จในชีวิต พวกเขามักจะไม่ยอมรับสิ่งใด ๆ โดยไม่คิดหรือไตร่ตรองก่อน การคิดอย่างมีวิจารณญาณเป็นสิ่งที่คนฉลาดให้ความสำคัญ พวกเขาจะตั้งคำถามในสิ่งที่ได้ยิน หรือเห็นเพื่อหาคำตอบที่ดีที่สุด การตั้งคำถามช่วยให้พวกเขาคิดอย่างลึกซึ้ง และค้นพบมุมมองใหม่ๆ พวกเขาไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆ แต่เปิดใจรับแนวคิดใหม่ๆ ที่ดีกว่า คนฉลาดยังมีทักษะในการจัดการกับความเครียดได้ดี พวกเขารู้ดีว่าความเครียดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต แต่ก็มีวิธีจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาไม่ปล่อยให้ความเครียดหรืออารมณ์มาขัดขวางการทำงาน การผ่อนคลายและการหาวิธีควบคุมอารมณ์ช่วยให้พวกเขาทำงานได้ดีขึ้น การจัดการกับความเครียดได้ดีทำให้พวกเขาสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ การฟังเป็นอีกหนึ่งทักษะที่คนฉลาดทำได้ดี พวกเขามักจะฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจ และไม่รีบตัดสินใจ การฟังอย่างตั้งใจช่วยให้พวกเขาเข้าใจสิ่งที่คนอื่นพูดอย่างลึกซึ้ง มันยังช่วยให้พวกเขาค้นพบมุมมองใหม่ๆ ที่อาจจะไม่เคยคิดถึง การฟังไม่เพียงแค่ช่วยในการเข้าใจความคิดเห็นของผู้อื่น แต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และสร้างความไว้วางใจในระยะยาว คนฉลาดยังสามารถเรียนรู้จากความล้มเหลวได้ดี พวกเขามักจะมองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเติบโตและพัฒนา แทนที่จะยอมแพ้คนฉลาดจะหาวิธีปรับตัว และเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาไม่มองความล้มเหลวเป็นจุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้พวกเขาดีกว่าเดิมในอนาคต การเรียนรู้จากความล้มเหลว ช่วยให้พวกเขามีความยืดหยุ่น และไม่กลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ การรักษาความยืดหยุ่นในชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนฉลาด พวกเขารู้ดีว่าโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และความสามารถในการปรับตัวคือสิ่งที่จำเป็น คนฉลาดจะไม่ยึดติดกับวิธีการที่เคยทำมาแต่พร้อมที่จะทดลองวิธีใหม่ๆที่ดีกว่า ความยืดหยุ่นทำให้พวกเขารับมือกับความท้าทายได้ดีกว่า และมีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหา คนฉลาดยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง พวกเขาจะไม่หยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาความสามารถของตัวเอง พวกเขารู้ว่าการพัฒนาตัวเองเป็นกระบวนการที่ไม่มีที่สิ้นสุด การมองหาวิธีในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ช่วยให้พวกเขามีความได้เปรียบในการทำงานและชีวิต นอกจากนี้คนฉลาดมักจะตั้งเป้าหมายในชีวิต และมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน พวกเขามองภาพใหญ่ และทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายในระยะยาว การตั้งเป้าหมายช่วยให้พวกเขามีทิศทางในการทำงาน และดำเนินชีวิต พวกเขาไม่มองแค่ผลลัพธ์ในระยะสั้น แต่คิดถึงสิ่งที่สำคัญในระยะยาว การรู้จักตั้งเป้าหมายและกำหนดทิศทางในชีวิตเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติของคนฉลาด พวกเขามักจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน และมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จ การตั้งเป้าหมายช่วยให้พวกเขามีแรงผลักดันในการทำสิ่งต่างๆ และยังช่วยให้พวกเขามีความมุ่งมั่นในเส้นทางที่เลือก พวกเขาจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อไปถึงจุดหมายที่ตั้งไว้ แม้จะมีอุปสรรคหรือความท้าทายเข้ามาคนฉลาดจะไม่ยอมแพ้ พวกเขาจะพยายามหาทางแก้ไขปัญหา และพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆ กัน อีกสิ่งที่คนฉลาดทำคือการรักษาความสมดุลในชีวิต พวกเขารู้ว่าการทำงานหนักเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่การพักผ่อนก็ไม่ควรมองข้าม การพักผ่อนและฟื้นฟูพลังเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเขามีสมาธิในการทำงาน พวกเขามักจะหากิจกรรมที่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย เช่นการออกกำลังกายการเดินเล่นในธรรมชาติ หรือการทำสมาธิ การมีชีวิตที่สมดุลทำให้คนฉลาดสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยให้พวกเขามีพลังในการรับมือกับความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้น คนฉลาดยังมักจะมองหาวิธีในการพัฒนาทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ พวกเขารู้ว่าโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งจำเป็น ไม่เพียงแต่การเรียนรู้จากประสบการณ์การทำงานเท่านั้น แต่การหาความรู้ใหม่ๆ และทักษะที่เป็นประโยชน์ก็เป็นส่วนสำคัญ การพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้พวกเขามีความได้เปรียบในด้านต่างๆ ทำให้พวกเขาสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายได้ดีขึ้น นอกจากนี้คนฉลาดยังรู้จักการตั้งขอบเขตในชีวิต พวกเขาจะไม่ให้สิ่งรบกวนภายนอกเข้ามาครอบงำเวลาหรือพลังงาน การตั้งขอบเขตในชีวิตทำให้พวกเขาสามารถมีสมาธิในสิ่งที่สำคัญจริงๆ และช่วยให้พวกเขามีเวลาทำสิ่งที่ต้องการอย่างเต็มที่ คนฉลาดมักจะรู้ว่าไม่สามารถทำทุกอย่างด้วยตัวเอง พวกเขาจะหาความช่วยเหลือจากผู้อื่นเมื่อจำเป็น และรู้จักทำงานร่วมกับทีม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด การทำงานร่วมกับผู้อื่นทำให้พวกเขาสามารถมองเห็นมุมมองใหม่ๆ และช่วยให้การตัดสินใจมีความหลากหลาย และรอบคอบมากขึ้น นอกจากนี้คนฉลาดยังมีความสามารถในการปรับตัวตามสถานการณ์ต่างๆ พวกเขารู้ว่าโลกนี้ไม่แน่นอน และสิ่งต่างๆ อาจเปลี่ยนแปลงได้เสมอ การปรับตัวได้ดีช่วยให้พวกเขาสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาจะไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ แต่พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ที่อาจช่วยให้ประสบความสำเร็จ การยืดหยุ่นและปรับตัวทำให้พวกเขามีความคล่องตัวในการดำเนินชีวิต คนฉลาดยังมีทักษะในการมองการไกล และคาดการณ์อนาคต พวกเขามักจะคิดถึงผลลัพธ์ระยะยาวมากกว่าการมองแค่ผลตอบแทนในทันที การคาดการณ์อนาคต ช่วยให้พวกเขาสามารถวางแผนได้อย่างรอบคอบ และรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อไปถึงเป้าหมายที่ต้องการในอนาคต พวกเขาจะใช้ข้อมูลและประสบการณ์ที่ผ่านมาเพื่อวางแผนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด อีกหนึ่งคุณสมบัติของคนฉลาดคือการมองหาวิธีในการพัฒนา และปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ พวกเขาไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ทำได้ในปัจจุบัน แต่จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิมในทุกๆวัน การทบทวนตัวเอง และมองหาจุดที่สามารถปรับปรุงได้เป็นวิธีหนึ่งที่คนฉลาดใช้ พวกเขามักจะตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอว่า สามารถทำได้ดีกว่านี้ไหม นอกจากนี้คนฉลาดยังรู้จักการให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ พวกเขารู้ว่าเมื่อร่างกายแข็งแรงจิตใจก็จะเข้มแข็งตามไปด้วย การออกกำลังกายการรับประทานอาหารที่ดี และการพักผ่อนเพียงพอ คือสิ่งที่พวกเขามักให้ความสำคัญอย่างสม่ำเสมอ คนฉลาดไม่มองข้ามความสำคัญของการมีสุขภาพที่ดี พวกเขาเข้าใจว่าเมื่อร่างกายได้รับการดูแลที่ดี พวกเขาจะมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ และสามารถทำงานได้เต็มที่ อีกสิ่งหนึ่งที่คนฉลาดทำคือการรู้จักทำสิ่งต่างๆ ด้วยความตั้งใจ และมีจุดมุ่งหมาย พวกเขามักจะตั้งใจทำงานในทุกๆสิ่งที่ทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ การทำงานด้วยความตั้งใจ และความมุ่งมั่นทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ ไม่เพียงแค่ทำให้เสร็จ แต่ทำให้ดีที่สุดในทุกๆ การกระทำ คนฉลาดยังมีความสามารถในการเรียนรู้จากผู้อื่น และไม่กลัวที่จะขอคำแนะนำ พวกเขารู้ว่าการเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์มากกว่า เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้พวกเขาพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้น การเปิดใจรับคำแนะนำและวิธีการใหม่ๆ ช่วยให้พวกเขาสามารถมองปัญหาในมุมที่ต่างออกไป ไม่กลัวที่จะถามหรือขอคำแนะนำจากคนที่มีความรู้มากกว่า พวกเขามองว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ในทุกๆด้านของชีวิตคน ฉลาดมักจะมีความมุ่งมั่นในการทำสิ่งต่างๆให้ดีที่สุด พวกเขาจะไม่ยอมให้ความขี้เกียจหรือความสะดวกสบายมาหยุดยั้งการทำงาน พวกเขาไม่กลัวที่จะพยายามหนักเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ การมุ่งมั่นและตั้งใจทำให้พวกเขามักจะได้รับผลลัพธ์ที่ดี และสามารถสร้างความสำเร็จในสิ่งที่ทำ คนฉลาดยังมีความสามารถในการบริหารจัดการความสัมพันธ์ได้อย่างดีเยี่ยม พวกเขารู้ดีว่าโลกนี้ไม่ใช่แค่การทำงานหนัก และการคิดอย่างชาญฉลาด แต่การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ก็มีความสำคัญไม่น้อย พวกเขามักจะใส่ใจในความรู้สึกของผู้อื่น และเข้าใจถึงความแตกต่างของแต่ละคน การทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ว่าจะในชีวิตส่วนตัวหรือในที่ทำงาน ต้องอาศัยการเคารพในความคิดและความรู้สึกของผู้อื่น คนฉลาดจึงมักจะมีทักษะในการสื่อสาร และการแสดงความเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นพูด พวกเขาสามารถแก้ไขปัญหา หรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้อย่างรอบคอบ และพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย นอกจากนี้คนฉลาดยังให้ความสำคัญกับการมองโลกในแง่ดี พวกเขารู้ว่าแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากการมองหาด้านบวกสามารถช่วยให้ผ่านพ้นไปได้ พวกเขามักจะมองหาโอกาสในการเรียนรู้จากความยากลำบาก และไม่ปล่อยให้สถานการณ์ที่ไม่ดีมาทำลายความหวังของตัวเอง การมองโลกในแง่ดีช่วยให้พวกเขาสามารถรักษาสมดุลทางอารมณ์ และสร้างความมุ่งมั่นในการเผชิญกับความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต คนฉลาดยังรู้จักการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตอย่างมีสติ พวกเขาเข้าใจว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่า และไม่สามารถกลับมาได้ ดังนั้นพวกเขาจะใช้เวลาของตัวเองในสิ่งที่มีคุณค่าและสำคัญที่สุด พวกเขาจะไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ หรือทำให้ชีวิตของตัวเองยากขึ้น การจัดลำดับความสำคัญในชีวิต ช่วยให้คนฉลาดสามารถโฟกัสในสิ่งที่สำคัญ และทำให้ชีวิตของพวกเขามีทิศทางที่ชัดเจน คนฉลาดยังมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด พวกเขารู้จักใช้เครื่องมือ และเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้โปรแกรมในการจัดการเวลาการค้นหาข้อมูล หรือการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพทำให้พวกเขาสามารถทำงานได้รวดเร็ว และมีผลลัพธ์ที่ดี คนฉลาดยังรู้จักการมอบหมายงานให้กับคนที่เหมาะสม พวกเขารู้ว่าไม่สามารถทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้ การมอบหมายงานให้กับคนที่มีทักษะเฉพาะ ช่วยให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่น และยังช่วยให้พวกเขามีเวลาในการทำสิ่งที่สำคัญที่สุด การมอบหมายงานที่เหมาะสม ยังช่วยพัฒนาและเสริมทักษะให้กับผู้อื่น นอกจากนี้คนฉลาดยังมีทักษะในการยืดหยุ่น และปรับตัวในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด พวกเขารู้ดีว่าบางครั้งชีวิตไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง และการมีความยืดหยุ่นช่วยให้พวกเขาสามารถรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ดี พวกเขามักจะไม่ยึดติดกับแผนการเดิมๆ แต่จะปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ ช่วยให้พวกเขาคล่องตัว และพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น คนฉลาดยังมีความสามารถในการคิดเชิงระบบ ซึ่งช่วยให้พวกเขามองเห็นภาพรวมของสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน พวกเขาสามารถเชื่อมโยงข้อมูล และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกัน และสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับสาเหตุและผลลัพธ์ การคิดเชิงระบบทำให้พวกเขาสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขามักจะมองหาวิธีการที่ยั่งยืน และแก้ไขปัญหาที่รากฐานแทนที่จะมองแค่การแก้ปัญหาผิวเผิน คนฉลาดยังรู้ว่าการรักษาความเป็นตัวของตัวเองในทุกสถานการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญ พวกเขาไม่ยอมให้ความคาดหวังจากคนอื่น หรือสิ่งแวดล้อมมาบงการตัวตนของตน พวกเขามักจะรักษาความเชื่อและหลักการที่ตนยึดมั่นอย่างมั่นคง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือถูกกดดันจากคนรอบข้าง การรักษาความเป็นตัวเองช่วยให้พวกเขามีความสุข และมั่นใจในทุกการตัดสินใจ พวกเขายังเป็นคนที่มีความอดทนสูง และรู้จักการรอคอยในเวลาที่เหมาะสม พวกเขาเข้าใจว่าไม่ทุกอย่างในชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้ทันที และบางครั้งการใช้เวลาในการคิด และรอคอยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการตัดสินใจ การอดทนช่วยให้พวกเขามีเวลาทบทวน และพิจารณาทุกอย่างอย่างละเอียดรอบคอบ คนฉลาดยังรู้จักการทำสิ่งต่างๆ ด้วยความพยายาม และความตั้งใจสูง พวกเขาไม่กลัวที่จะทำงานหนัก เพราะพวกเขารู้ดีว่า ความสำเร็จมักจะมาจากความพยายามที่ไม่ย่อท้อ พวกเขาจะทำงานหนักจนกว่าจะถึงเป้าหมายไม่ว่าจะต้องผ่านอุปสรรคหรือความท้าทาย การทำงานหนักทำให้พวกเขามีประสบการณ์มากขึ้น และเติบโตจากความพยายามนั้น การยอมรับและเรียนรู้จากทุกความผิดพลาดในระหว่างทางเป็นสิ่งที่พวกเขาทำเป็นประจำ คนฉลาดมักจะมองหาวิธีในการทำสิ่งต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด พวกเขารู้ว่าเวลาคือสิ่งที่มีค่า และการทำสิ่งต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้พวกเขาทำได้มากขึ้นในเวลาที่จำกัด การมองหาวิธีในการทำให้ทุกกระบวนการมีความคล่องตัวและง่ายขึ้น ทำให้พวกเขาสามารถทำงานได้เร็ว และได้ผลลัพธ์ที่ดี อีกหนึ่งนิสัยของคนฉลาดคือการให้ความสำคัญกับการทำสิ่งต่างๆ อย่างมีคุณภาพ พวกเขาจะไม่ยอมทำสิ่งใดอย่างลวกๆ หรือทำให้เสร็จแค่ให้เสร็จ พวกเขาทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ และมุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุดในทุกๆ ด้าน พวกเขารู้ว่าคุณภาพในสิ่งที่ทำสามารถสะท้อนถึงความสามารถ และความเป็นมืออาชีพของตัวเอง การมุ่งมั่นทำงานอย่างมีคุณภาพทำให้คนฉลาดได้รับความเคารพจากผู้อื่น คนฉลาดมักจะพิจารณา และประเมินทุกๆการตัดสินใจอย่างรอบคอบ พวกเขามักจะมองผลลัพธ์ในระยะยาวแทนที่จะมองแค่ผลตอบแทนทันที การตัดสินใจที่รอบคอบ และมีวิจารณญาณช่วยให้พวกเขาหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น และทำให้พวกเขาสามารถเลือกทางที่ดีที่สุดในแต่ละสถานการณ์ พวกเขามักจะทำการบ้านให้ดี และไม่ตัดสินใจโดยไม่คิดก่อน การมีการตัดสินใจที่ดีทำให้พวกเขามีความมั่นใจในการเลือกเส้นทางต่างๆที่เลือก คนฉลาดยังมีทักษะในการจัดการกับความคาดหวังของตัวเอง และผู้อื่นได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขารู้ดีว่าไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ แต่สามารถควบคุมวิธีการตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ ได้ การรู้จักจัดการกับความคาดหวังทั้งของตัวเองและของคนอื่น ช่วยให้พวกเขามีความสงบ และไม่รู้สึกเครียดหรือกดดันจากสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ การจัดการความคาดหวังทำให้พวกเขาสามารถตั้งเป้าหมายที่สมจริง และไม่ต้องพยายามเกินตัวจนเกิดความผิดหวัง คนฉลาดยังมีความสามารถในการใช้จินตนาการเพื่อแก้ปัญหา พวกเขามักจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการมองหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นหรือพัฒนาวิธีการทำงานให้ดีขึ้น จินตนาการช่วยให้พวกเขามองเห็นทางเลือกที่หลากหลาย และสามารถหาทางออกที่สร้างสรรค์เมื่อเผชิญกับอุปสรรค พวกเขาจะไม่จำกัดตัวเองเพียงแค่สิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ แต่เปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่จะช่วยให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้า อีกหนึ่งลักษณะที่คนฉลาดมักจะมีคือการมีความเชื่อมั่นในตัวเอง พวกเขามีความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง และรู้ว่าพวกเขามีศักยภาพที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จได้ ความมั่นใจนี้ไม่ใช่ความหยิ่งโส แต่เป็นการรู้จักศักยภาพของตัวเอง การเชื่อมั่นในตัวเองช่วยให้พวกเขากล้าตัดสินใจ และกล้าเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต คนฉลาดยังรู้จักให้ความสำคัญกับการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ พวกเขาไม่เพียงแค่สร้างเครือข่ายของคนรู้จัก แต่ให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายและยั่งยืน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีช่วยให้พวกเขามีแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย สามารถเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์มากกว่า และยังสามารถร่วมมือกับผู้อื่น เพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน คนฉลาดมักจะมีความสามารถในการเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ พวกเขาไม่มองว่าความล้มเหลวเป็นจุดจบ แต่เป็นโอกาสในการเติบโต พวกเขาจะสะท้อนความคิดจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา และนำบทเรียนที่ได้รับมาใช้ในการตัดสินใจครั้งถัดไป การเรียนรู้จากประสบการณ์ช่วยให้พวกเขาพัฒนา และเติบโตไปข้างหน้า และทำให้พวกเขามีความยืดหยุ่นในการรับมือกับสถานการณ์ที่หลากหลาย คนฉลาดยังมีความสามารถในการใช้เวลาอย่างคุ้มค่า พวกเขารู้ว่าช่วงเวลาในชีวิตมีจำกัด ดังนั้นจึงเลือกที่จะใช้เวลาในสิ่งที่มีคุณค่า และสามารถสร้างประโยชน์ในระยะยาว พวกเขามักจะมุ่งมั่นทำสิ่งที่สำคัญ และหลีกเลี่ยงการเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น การใช้เวลาอย่างมีคุณค่า ช่วยให้พวกเขามีประสิทธิภาพในการทำงาน และสามารถมีเวลาสำหรับการพัฒนาตัวเอง และชีวิตส่วนตัวได้อย่างสมดุล